เปิดกระเป๋าของนักเรียนรด.ครับว่ามีอะไรบ้างสองสิ่งสำคัญเลยครับของนักเรียนรด.นะครับอันนี้ก็คือเป็นหมวกของนักศึกษาวิชาทหารนะครับก็คือใครไม่เอาไปก็เตรียมตัวตบไปด้วยนะครับ
ที่โกนหนวด
เรามีหนวดแล้วเหรอเนี่ย
ไม่น่านะ
เราไปทำไม
เอาไปโกนที่อื่น
สวัสดีครับ
ครับ
ผมชื่อโจนะครับ
ผมภูมิครับ
วันนี้นะครับเราจะมาเพื่อนๆนะครับมาเปิดกระเป๋าของนักเรียนรด.ครับว่ามีอะไรบ้างก็อย่างแรกนะครับก็คือชุดฝึกครับอย่างผมเนี่ยไป3วัน2คืนนะครับก็อาจจะเอาไปประมาณ1หรือ2ตัวครับแต่ว่าสำหรับใครที่มีชุดแค่ตัวเดียวนะครับก็อาจจะต้องใส่ถนอมถนอมหน่อยครับเพราะว่าถ้ากลับวันที่3เนี่ยชุดมันอาจจะเหนียวแล้วทำให้ไม่สบายตัวครับ
ต่อไปนะครับเสื้อยืดซับในครับ
ก็อย่างผมนะครับผมปี2เนี่ยผมอาจจะเอาไปประมาณ3-7ตัวครับเพราะว่าเวลาเหนียวตัวอาจจะมีเราจะได้มีเสื้อเปลี่ยนผมคิดว่าถ้าสมมติแบบว่าขึ้นปี2มาเนี่ยคิดว่าจะเอาไปสักกี่ตัวดี
สัก5-6ตัวเพราะว่ามันน่าจะสกปรกแล้วก็มีเหงื่อเยอะก็ต้องเอาไปเปลี่ยน
ต่อไปนะครับจะเป็นเสื้อกันหนาวครับ สำหรับใครที่กลัวหนาวนะครับตอนกลางคืนก็อาจจะเตรียมไปเผื่อไว้ก็ได้ครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเวลาเรานอนเต็นท์ใช่ไหมอากาศมันก็จะเย็นลงแล้วมันก็อาจจะทำให้แบบเราหนาวได้เพราะฉะนั้นก็เตรียมไปเผื่อก็ได้ครับไม่เสียหาย
แล้วก็อันนี้ครับเป็นกางเกงในครับ ก็เอาไว้ใส่ตลอดเลยครับกางเกงใน สำคัญมากครับก็เอาไปประมาณ3-7ตัวครับ แต่เราสามารถใส่กลับด้านได้นะครับ
ต่อไปนะครับก็จะเป็น2สิ่งสำคัญเลยครับของนักเรียนรด.นะครับก็คืออันนี้ก็คือเป็นหมวกของนัก ศึกษาวิชาทหารนะครับก็คือใครไม่เอาไปก็เตรียมตัวตบไปด้วยนะครับ ส่วนนี้เป็นถุงเท้าของนักเรียนรด.ครับพยายามเลือกแบบที่หนาๆไปหน่อยนะครับเพราะว่าเวลาไปเรียนรด.ก็จะร้อนใช่ไหมครับเราร้อนทั้งตัวร้อนทั้งเท้าเลยครับเพราะฉะนั้นก็เอานี้ไปเผื่อเท้าพองครับเอาไปประมาณ 3-7 คู่ก็ได้ครับกำลังพอดี
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้เป็นผ้าปูรองนอนอ่ะก็คือ เป็นของที่ใช้แบบรองพื้นเวลาที่เรานอนที่เต็นท์ครับก็อันนี้จะเอาไว้ใช้คู่กันกับผ้าปูนอนนะครับ อันนี้เป็นถุงนอนก็เอาไว้ใช้เวลาที่อากาศมันหนาวแล้วก็จะได้มีที่เข้าไปนอนครับ
ต่อไปนะครับก็จะเป็นพวก อุปกรณ์เครื่องใช้ส่วนตัวครับอย่างแรก แชมพูครับนี่เพราะว่าเอาไว้ทำความสะอาดหนังศีรษะครับ ต่อไปก็เป็นสบู่ถูตัวครับ ก็ล้างตัวครับ อันนี้ก็ เป็นโฟมล้างหน้าครับก็ล้างหน้าครับ ส่วนอันนี้ก็สำคัญครับเป็นดูแลสุขภาพกลิ่นปากครับก็ ยาสีฟันกับแปรงสีฟันครับแล้วก็ ที่โกนหนวดครับ
แล้วนี่เตรียมที่โกนหนวดไปนี่เรามีหนวดแล้วเหรอเนี่ย
ก็ไม่น่านะ
เราไปทำไม
เอาไปโกนที่อื่น
อ๋อโกนที่อื่น โอเคต่อไปนะครับก็จะเป็นรองเท้าครับ ที่เราต้องเอาไป2อย่างก็คือรองเท้าแตะ กับรองเท้าผ้าใบ อันนี้ครับเอาไว้ใส่ออกกำลังกายกับอันนี้เอาไว้ใส่เวลาที่ช่วงเวลาที่เรารีแลกซ์ครับใส่นอนใส่เดินไปอาบน้ำใส่ไปหาเพื่อนก็ได้ครับต่อไปนะครับจะเป็น อุปกรณ์ซักผ้าครับ ก็สำหรับใครที่มีชุดไม่พอหรือว่ามีชุดแค่ตัวเดียวนะครับก็เตรียมพวกนี้ไปเผื่อก็ได้ครับเพราะว่าถ้าชุดเราเลยเราก็จะมีการไว้ก่อนครับอันนี้เป็นพวก ยาสามัญประจำบ้านครับเป็นยาจำเป็นก็ใครที่มีโรคประจำตัวก็อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะครับ อันนี้คืออะไร
ช้อนกับส้อมครับ
เอาไปทำอะไร
เอาไว้กินข้าวครับต้องพกติดตัวครับอย่าหายเด็ดขาดครับ โหถ้าหายนี่ก็โดนเยอะเลยครับยับเลย
ต่อไปก็เป็นอันนี้เป็นเข็มกับด้ายครับ ถ้าสมมติว่าใคร เสื้อขาดกางเกงขาดกางเกงในขาดนี้ก็เอาไว้เผื่อแก้ครับเผื่อที่มันจะขาดเราจะได้มีเสื้อดีๆใส่ครับ ไม่เจอเข็มครับแต่เจอด้ายครับ
ต่อไปนะครับ สมุดพกครับต้องใช้ปากกาจดนะครับเอาไว้จดเนื้อหาต่างๆครับ กันลืมใช่
ถามว่า เอาไปแล้วได้ใช่ไหม
ก็ใช้ ครับ
นี่สมุดรูปหมีเลยนะ
ต้องเป็นรูปม้า
หมี
แต่หมีก็ได้นี่ครับ
หมีดีกว่าครับ
ม้า ส่วนนี้ครับก็ น้ำยาขัดรองเท้า ใช่ต้องใช้คู่กับ แปรงขัดรองเท้าครับก็เอาไว้ขัดให้รองเท้านี่ดำสวยงามนะครับแล้วก็เงาๆใช่
อย่าลืมเอาไปด้วยนะครับส่วนอันนี้ครับก็จะเป็นชุดเครื่องสนามครับ อันนี้เป็นสายโยงบ่า อันนี้เขาเรียกว่าเข็มขัดสนามครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ขาดไม่ได้เลยก็คือกระติกน้ำครับ ก็คือถ้าใครไม่มีอันนี้ก็ ไม่ได้กินน้ำครับแค่นั้นเอง ในลองหัน นี่ครับ360องศา แล้วก็อย่างสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือกระเป๋าสนามกระเป๋าเป้สนามครับก็ถ้าใครไม่มีอันนี้ก็ไม่มีที่เก็บของแล้วก็ ไม่น่าจะได้เอาของพวกนี้ไปครับไม่น่าจะอยู่รอดครับแต่สุดท้ายจริงๆนะครับก็คือ ไอเทมลับครับที่หลายๆคนอาจจะรู้ว่า อาจจะยังไม่รู้ว่าเราสามารถเอาไปได้ ก็คือ power bank กับพัดลมไฟฟ้าครับ ก็อันนี้ถ้าสมมติใครร้อนๆก็ใครที่ขี้ร้อนก็เผื่อเอาไปได้นะครับเพราะว่าที่ค่ายเนี่ยร้อนมากร้อนจริงๆครับเชื่อผมเถอะ แล้วก็สำหรับส่วนตัวผมนะครับสิ่งที่ผมคิดว่าควรจะเอาไปเพิ่มนอกเหนือจากของพวกนี้เนี่ยก็คือ ครีมกันแดดครับเพราะว่าเราก็รู้ๆกันอยู่นะครับว่าแดดที่ค่ายเนี่ยมันแรงขนาดไหนแล้วผมคิดว่า ควรจะเอาอะไรไปเพิ่มอีกดีอะ
คิดว่าควรจะเป็นโรลออนครับเพราะว่าหลายๆคนก็ควรเอาไปเพราะว่า ทำกิจกรรมต่างๆมันน่าจะมีเหงื่อออกเยอะก็กันกลิ่นตัวเหม็นไม่ให้มันไปรบกวนจมูกคนอื่นครับ อย่างแรกครับยาเสพติด เพราะว่าเราไม่ควรใช้ยาเสพติด แล้วก็อย่างที่สองพวกของมีคมหรืออาวุธต่างๆนะครับ เพราะว่ากันไว้ครับเผื่อเกิดเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทจะได้ไม่ใช้ครับ
แล้วเห็นครูเคยบอกว่าแบบทิชชู่เปียกก็ห้ามเอาไปนะเพราะว่าเหมือนกลัวมันจะไปตันท่อที่ห้องน้ำที่ค่ายอะไรอย่างเงี้ยก็อย่าไปเลยดีกว่า
ใช่ใช่ไม่ควรเอาไป นี่ก็คือของทุกอย่างที่สำคัญในการเตรียมใส่กระเป๋านักเรียนรดนะครับก็เพื่อนๆก็อย่าลืมศึกษาแล้วก็เตรียมให้ครบก่อนไปนะครับ
สำหรับวันนี้พวกเราสองคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ